ใส่พี่น้องใส่ ใส่ยัดใส่ ใส่ยัดใส่ กินข้าวแลงนำกัน ไส้ยัดไส้ นี่ใส่ยัดใส่พี่น้องใส่ยัดใส่เนี่ย
น้ำน้ำมันนี่รถ เฮ้ย
ตำ กระเทียมตะไคร้ ซอยใบมะกรูดใส่เล็กน้อยเอาเกลือชูรสน้ำตาลใส่เล็กน้อย ยัดได้ สบาย กับพวงพวกพัวอยู่น้ำใส่ขาวๆพวงน้ำมันมัน หั่นใส่สับใส่ ตำกุ้งตำกุ้ง ตำกุ้งล้นๆ กุ้งตัวเดียวเลย พี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำกุ้งอีหลวนเลย อีหลวนอีหลวน กินกิน เมืองไหนมันสิกินดิบพุ่น เมืองหนาคนกินดิบ
ฮะ